สวัสดีครับ ผมประหยัดชัยชนะวรเวชเป็นประธานกลุ่มผู้ผลิตภัณฑ์จากเหล็กกล้าบ้านหาดทนง ที่ตั้งบ้านเลขที่สามหมู่หกตำบลหาดทนงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี เริ่มเดิมทีก็ ก่อนที่จะมาทำกรรไกร รุ่นพ่อก็มีการทำปืน ทางการก็ได้เข้ามาปราบปราม แล้วก็ได้หาสถานที่ตั้ง มาทำกรรไกรกันก่อน เพื่อว่า กลุ่มที่เลิกจากทำปืนแล้วจะหันกลับไปทำปืน อย่างเก่า จะไม่มีอาชีพรองรับ ก็เลยให้ประกอบ อาชีพทำกรรไกรกัน แล้วก็ทางการก็ได้มีการซื้ออุปกรณ์มาให้ทำการตลาดให้ แล้วก็พวกผมก็ได้มารวมกลุ่มกันทำจัดตั้งทำกลุ่มก็หน่วยงานก็เข้ามาดูแล สินค้าเราก็ได้ออกขายตามจังหวัดต่างๆ ก็ได้เป็นที่รู้จักกับ ผู้คนหลายๆจังหวัด แล้วก็ ขายทั้งออนไลน์ ด้วย เราพัฒนาสินค้า ของกลุ่มเรามี สินค้าหลายอย่างครับ ว่ามีดกรรไกรหัวเข็มขัด แล้วก็ ลูกค้า ชอบแบบไหนเราก็ทำตามลูกค้าได้ครับ จุดเด่นของกลุ่มครับ มีการรวมกลุ่มสมาชิก แล้วสมาชิกมีการ พัฒนาสินค้า ถึงว่าสินค้าเราถึงมีความหลากหลาย เพราะว่า สมาชิกแต่ละท่านก็มีความสามารถแตกต่างกันไป และเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ที่บ้านสมาชิกได้ทุกท่านเลยครับ ศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์ ได้มาถอด องค์ความรู้ในการทำมีด แล้วก็ได้มาเปิดหลักสูตร การทำมีด ให้กับ ชาวบ้านหาดทนง ซึ่งชาวบ้านหาดทนงก็ให้ความสนใจมาเรียนรู้ ในการทำมีด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วงเดือน อาคมสุรทัณฑ์กับ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ได้นำเด็ก ประเทศสิงคโปร์ มา เรียนรู้วิถีชาวบ้าน ตำบลหาดทนง เป็นแหล่งเรียนรู้การทำมีด การตีมีดแบบโบราณ ขอเชิญชวนเยาวชน และผู้สนใจอยากเรียนรู้ในการ ทำมีดทำกรรไกรขอเชิญแหล่งเรียนรู้ของเราได้ครับ ช่องทางการติดตาม กลุ่มของเราก็ทั้งเพจกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ช่างลัง แล้วก็ กลุ่มเราก็ตั้งอยู่ ติดถนนทางเข้าเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง ห้า แปด